จังหวัดชัยภูมิวันวาเลนไทน์คู่รักจูงแขนกันร่วมจดทะเบียนสมรสที่จุดเช็คอินแห่งใหม่มหัศจรรย์ทุ่งคอสมอสในหุบเขาที่ล้อมรอบด้วยทุ่งกังหันลมสุดลูกหูลูกตาในบรรยากาศที่หนาวเย็นเป็นทางเลือกพักผ่อนท่องเที่ยวใหม่ใกล้บ้านไม่ต้องเดินทางข้ามจังหวัดข้ามประเทศ วันที่ 14 กุมภาพันธ์หรือวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักซึ่งแต่ละพื้นที่ก็มักจะมีคู่รักคู่บ่าวสาวไปจดทะเบียนสมรสกันยังพื้นที่ต่างๆขณะที่อำเภอซับใหญ่จังหวัดชัยภูมินายเดช สนอคำในอำเภอซับใหญ่จังหวัดชัยภูมิได้เป็นประธานในพิธีจดทะเบียนสมรสแก่คู่รักที่จุดเช็คอินแห่งใหม่มหัศจรรย์ทุ่งคอสมอสในหุบเขาที่ล้อมรอบด้วยทุ่งกังหันลมบ้านฉนวนตำบลซับใหญ่อำเภอซับใหญ่จังหวัดชัยภูมิ วันวาเลนไทน์นั้นได้มีคู่รักมาร่วมจดทะเบียนสมรสที่ทุ่งคอสมอสจำนวน 6 คู่พร้อมรับมอบของขวัญจากท่านนายอำเภอเป็นหม้อหุงข้าวคู่รักละ 1 คู่ 1 ลูก ท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติร่วมเป็นสักขีพยาน ทั้งนี้นายเดช สนอคำนายอำเภอซับใหญ่ยังได้กล่าวอีกว่าอยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาชมดอกคอสมอสบนพื้นที่กว่า 100 ไร่ขณะนี้เริ่มเจริญเติบโตทยอยชูช่อออกดอกบานสะพรั่ง ใกล้จะเต็มทุ่งขณะนี้มีนักท่องเที่ยวแห่มาชมและถ่ายภาพพร้อมนำมาโพสต์ผ่านโลกโซเชียลเป็นที่สะดุดตาสะดุดใจแก่นักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบความสวยงาม ทางธรรมชาติและได้ทยอยแห่เดินทางไปถ่ายภาพและสัมผัสความสวยงามของทุ่งคอสมอสดังกล่าวอย่างไม่ขาดสายโดยทุ่งคอสมอสนี้สามารถชมได้จนถึงประมาณปลายเดือนมีนาคมนี้
เสน่ห์ทุ่งกังหันมหัศจรรย์ทุ่งคอสมอสนะครับ ในเขตอำเภอ ซับใหญ่จังหวัดชัยภูมินะครับซึ่งในวันนี้ผมนายเดช สนอคำนะครับในอำเภอซับใหญ่ได้จัดกิจกรรม จดทะเบียนสมรสที่ทุ่งคอสมอสนะครับ เพื่อเป็นการโปรโมทพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดชัยภูมิในพื้นที่บ้านบุชนวนหมู่ที่ 6 ตำบลซับใหญ่อำเภอซับใหญ่จังหวัดชัยภูมินะครับแล้วก็ในวันนี้นะครับมีพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ใกล้เคียงนะครับมาร่วมจดทะเบียนสมรส เนื่องในวันวาเลนไทน์วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2565 ในวันนี้จำนวน 6 คู่ด้วยกันนะครับซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับเป็นวันแห่งความรักเป็นวันที่พวกเราทุกคนหรือมวลมนุษยชาติจะได้แสดงความรัก ต่อกันนะครับซึ่งผมก็ได้ ให้โอวาทแล้วก็ให้ความปรารถนาดีกับคู่สมรสทุกคู่นะครับได้ ใช้ชีวิตของคู่อย่างมีความสุข
News24 คำหอมชุมชนภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน